ห่อหมกห่อหมกอีสานอีสานจ้า
อืม
ปลาช่อนปลาช่อน ใส่
ปลาช่อนปลานาเราเนี่ยเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ปลาเลี้ยงปลานา
โอปลานาอร่อยเลยเนาะ
อืม รอก่อนนะ
อืมพี่สาว อืมคนทำ ใส่ผักชีลาว
หมูอ่ะ
ผักชีลาวแล้วก็พวกตะไคร้อะไรพวกเนี้ยเนาะตำ
เออ อันเอออันเนี้ยไอ้อ้วนไม่กิน
อ๋ออันนั้นเขาจะกินแบบไหน
มันเหม็น แบบไม่ไม่ใส่ ผักชีลา
อ๋อ
บ่ใส่ผักชีลาแล้วนะ
นี่มันอร่อยผักชีลาวเนี่ยแล้วก็หอมแล้วก็ผักอีตูผักอีตู
เออ เออว่าแล้วลืมอะไร
เออ
ไปเอาใบอีตูก่อน
เนี่ยเนี่ยมีไหมล่ะ
นอนหลังบ้าน
อ๋อปลูกไว้อยู่
ของของเขาต้องไปขอเขา
อ๋อ เออเออดีดี อันนั้นสุกยังอ่ะ
ยัง กำลัง
อืม
อีกพักหนึ่งอ่ะ
อันนั้นสำหรับคนที่ชอบแบบ
เออ
ใส่กะทิห่อหมก
อันนั้น
คน
เฉพาะตาอ้อน
คนไทย <laughs> อย่างคนอีสานแบบเรานี้ต้องแบบนี้เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไปเอากันเด้อ
อืม อีสานแบบเราต้องอย่างนี้ ปลาช่อนนา ช่วงนี้มัน ปลาขอนเนาะปลาขอนเนาะ ตัวใหญ่ หอมมาก แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว โอ้โห โอ้ ยังไม่สุก ห่อใบตอง บ้านนี้ชอบทำกับข้าวเยอะๆหลายคนเนาะ ที่รู้จักกัน รู้จักเป็นเพื่อนกันหลายปี มาบ้านแกทีไรเจอทำกับข้าวทุกที เป็นตาแซ่บปลา เออนะ ไปเก็บผักอีตูมาใส่แล้วจ้า
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มกปลาบ้านเฮา
หมกปลาบ้านเฮา
อันอันนี้คนนครไทยเด้อ
เออนครไทยแต่ชอบกินแบบอีสานเนาะ
เออ ติดติดกับจังหวัดเลยนะ
นครไทยพิษโลกเออเอาติดกันโอ้มันก็ไม่ไกลนะ
อืม ก็ไป
มันก็กิน
ไปจังหวัดเลยก็หกสิบ
อืม
สองโล
ก็ไม่ไกลไม่ไกลกันเลย เนาะ
อืม
เลยแล้วก็ต่อไปอุดรอีก
ใช่
ก็ไม่ได้ไกลกัน นี่มัน กำลังออกดอกเลยนะเนี่ย
อืมออกดอกแล้วถ้า
หอมดอกมันนะ ดอกมันนี่หอมเลยนะ
ถ้า ถ้าเราไม่เด็ดนะมันจะแก่ตายไงพวกนี้มันตายง่าย
ใช่ เราเราเด็ดมันมันก็จะขึ้นใหม่แต่ต้องรดน้ำมันนะ
เออ
อืมแซ่บ เนี่ย ใครสนใจของ มือสองนี่เขาขายเพียบเลยนะ ของจาก